สบายดีพี่น้องสบายดีแล้วนะ
สบายดี
มื้อนี้เขาสิมาเบิ่งผู้บ่าวเตะบาน <laughs> อยู่ทางหลังกันพี่น้องเห็นบ่นี่ไปครับไปสิไปสัมผัสเข้าปะนักกีฬาที่บานแซระบำตะเวนพ่วมตกเลยพี่น้องวิวงามงามเลยผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
เตะบ้านเนาะ
เอาคือว่าเลือกทีมกันอยู่
เนี่ยน่ะนั่งนั่งไม่เนาะ นั่งไม่เนาะ วันนี้มาเกี่ยมมาเล่นเนาะ หากแต่ว่าโมเมนต์นั่งไม่เนาะมันเป็นว่านั่งบะ
จักทีมนี่จักทีมเอา
ท้องทีม
ผู้ชายกับผู้หญิงเตะปนกันเลยบ่กูทีมหญิงกินเปรียบเลยพวกนี้ตัว <laughs> พวกแกตัวใหญ่เลยหันเนื้ออะไรมีแต่หน่อยมาดอกปอกแปลกเบิดผู้เพิ่นละใหญ่เบิด
บ่แต่เขาเก่งไง แต่เขาเก่งไงแต่ต่อได้เรื่อง
เนี่ย บ่ พูดพี่น้องพวกนี้เป็นยังวะเป็นยังเขาเอิดมากล้องหนาบ่วะหรือกล้องหลัง
อ่าทีมหมวดเนาะแบบว่าเตะไปเลยที่บางบ้านถอดตีนยังไงกับเตะไปเลย
ที่ ข่อยเริ่มสังเกตส่งกำลังฮิต <laughs> แม่นวะ
แม่นั่งไม้นั่งไม้นี่
ส่งกำลังฮิต ป้าอิน
นั่งไม้ที่สองบริยูบรินอนหาเบิ่งเจ็ดโมงครึ่งนี่
พี่น้องเอาสิทายมุมไกลเลยพี่น้องเลยแน่แน่โอ้เก่งเว้ยผู้หับเก่งเว้ย ได้แล้วประตูหนึงได้แล้วไพ่เตะข่าวว่างานนี่ฮู้ค่ะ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 โบจักที่มันอยู่มาเนี่ยมามามาลงทีมกันกับมีนักกีฬาเฮาแล้วพี่น้องมันเข้าเตะแล้วก็เฮาจักสิไปสรุปว่าเข้าได้ประตูจักประตู <laughs> มีแต่ทีมเวิร์ก <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีมกองเชียร์บาดนี้
รองเจสีโลกเนี่ยเนี่ยเจ๊
กองเชียร์บ่หรือตัวสำรอง เจ้าเชียร์ทีมไหนลูกเจ้าเชียร์ทีมไหน
ทีมลุมข่อย
เจ้าเชียร์ทีมรุมนี่เด้
ทีมนางหมู
นี่เด้เชียร์ทีมไหนทีมผู้หญิงหรือทีมผู้ชาย
ทีมยิง
เจ้าเชียร์ทีมไหนเจ้า
ทีมผู้หญิง
อื
ทีมผู้ชายอันนี้รู้เลยว่าชอบผู้ชาย
ม ลูกกูกูจิจีกแล้วพี่ดาวกองเชียร์กองเชียร์เดี๋ยว หวนเบื้องนี่กองเสียนี่ก็กองเสียกองเสียดังอยู่กองเสีย
พูดติตากันนะเลย
เอาเลยแม่นัดดึงใส่ดึงแขนไปเลยแม่
เออ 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 กว่าตาไล่ผสมผสานเป็นหลายโพดเจ้าผู้หญิงผู้ชาย
อุ้ยเอ้ย
เอ
ว่า
อตุ้ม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 มูนิกะแต่เชียร์ที่มูนิกะมูนิกะวะดูเออ
สถานการณ์ทางหล้างเฮากำลังเข้มข้นเนาะบุญอันนั้นกระมือแต่จะเห็นหรือบ่บากบ้านหั่นแต่ว่าก็พากันเตะเตะอย่างไงเนาะพี่น้องเนาะบ่เน้นแพ้เน้นชนะเน้นได้แลนอย่างเดียวที่ ทีมสองทีมนี่เน้นแลนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยแลนเมื่อยแล้วก็เศร้าเศร้าแล้วก็เข้ามาอีกเศร้าเมื่อยแล้วก็ดีรายงานสถานการณ์สถานการณ์สดเนาะขอบสนามเลยพี่น้องรายงานสถานการณ์ขอบสนาม โอ้ยอยากดึงลงได้ละบอ
มีแล้วมีแล้ว
ได้จักประตูมื้อนี้นะ
สี่ประตู
โอ้เมื่อละบอได้จักประตู
ไหลศูนย์
โอ้ได้ศูนย์พี่น้องเอ้ยผู้นักกีฬาทำแล้วก็แยกง่ายเมื่อแล้วไป อันนี้คือผู้ส่งสิเมื่อแล้วนี่เนาะไปใช้ต่อได้เนาะ คอยในที่เว้ยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเลิกกันแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วสัมผัสในนักกีฬา สบายดีน้องน้องซื้อหยัง
สื่อบุย
ซื้อปุ๋ย ปุ๋ยคนงามสายยาแมนบ่สายยาคนงามแมนบ่ได้จากประตู
บ่ได้
โอ้ยเน้นหยังมื้อนี้เน้นหยังเน้นม่วนบ่หรือว่าเน้นแลน
เน้นมัน
ต่อไปเราสิไปสัมภาษณ์มุกพี่น้องน้องมุกก่อนเด้อบัดนี้เด้อโอ้ยผู้นี้น่าคุ้นๆเว้ยคือเคยเห็นกันตลอดเนาะเฮาเนาะ โอ้ อันผู้มักเต้นให้แม่นว่าจะเอามักเต้นเนาะ
ได้
แม่นเนาะนี่ๆเป็นได้ได
บ่ได้
แลนนี่ซื่อ
ได้แต่ นี่นี่พ่อเตะเขา
เน้นแลนอย่างเดียว นักเต้นก็เป็นนักกีฬาก็ได้เนาะ
ได้
เออได้จักประตูมื้อนี้
ได้ประตูได้สองประตู
ตู้ อื้อเกือบเข้าวุดนี่จะโอ้ย
เกือบได้สามประตูอุดวิดนิดนึง
บ่อย เออกูว่านี่นั่นแต่ว่าเน้นเน้นเน้นแลนได้พี่น้องบ่เน้นสนะได้พวกนี้ เน้นได้ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ
เน้นบ่ให้เขา
โอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกองเสีย
ไป
เขาเลิกแล้วเมื่อเมื่อเมื่อลูกไป
ไปเอาเกลือไป
ไปพี่น้องคำมืดตื่นตาละไปเมื่อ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 เอาเกือบก่อน.
ตาย